ไม่ต้องวิเคราะห์ผมจัดให้แล้ววันนี้นะครับเอาไปเลยครับ3คู่ที่น่าสนใจนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก็กราบขออภัยด้วยนะครับก็ไม่ได้อัดคลิปมาหลายวันเลยนะครับก็คิดถึงมากเลยนะครับก็วันนี้กลับมาแล้วนะครับกลับมาพร้อมความสดชื่นนะครับที่จีบยกและคัดสรรมาให้นะครับแต่ว่าแนวทางนะครับก็ยังคัดสรรลงไว้ให้ในครอบครัวทุกวันอยู่แล้วนะครับเมื่อวานนี้ครับไม่ว่าจะเป็นตัว V อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็คอลเลคชัน3ที่ผมวางไว้ให้ในครอบครัวก็สดชื่นฟินจัดกันไปเลยนะครับใครที่อยู่ในครอบครัวนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยและกันนะครับสดชื่นอยู่ท้องกันไปเลยและใครนะครับที่อยากได้ความสดชื่นอลังการแบบนี้นะครับนอกเหนือจากตัวหน้าช่องนะครับก็ตามมาเจอกันได้ในครอบครัวเลยครับง่ายๆเลยครับเพียงไปที่หน้าโปรไฟล์นะครับใต้รูปโปรไฟล์จะเจอกับคำอธิบายอยู่ลองอ่านดูสักนิดครับแล้วจะเจอประตูสู่ทางเข้าครอบครัวรับรองเลยครับว่าในครอบครัวสดชื่นฟินๆอย่างแน่นอนครับและสำหรับหน้าช่องในวันนี้นะครับที่หยิบยกมาให้3คู่นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันสำหรับคู่แรกนะครับก็เป็นบิ๊กแมตช์ประจำวันนี้เลยก็ว่าได้นะครับลิเวอร์พูลนะครับเตรียมเปิดสนามแอนฟิลด์นะครับต้อนรับการมาเยือนพบกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับคู่นี้ครับเป็นศึกแดงเดือดนะครับถ้าพูดถึงในเรื่องของฟอร์มเนี่ยแน่นอนว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมีฟอร์มที่ดีกว่าโดดเด่นกว่าอยู่แล้วครับแถมวันนี้ก็ได้เปรียบในการเล่นในบ้านอีกด้วยซึ่งมันเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีแบบนี้นะครับหลายคนก็อาจจะเทใจไปในด้านของลิเวอร์พูลนะครับแต่หลายคนก็อาจจะเทใจไปในด้านของแมนยูเหมือนกันนะครับซึ่งแน่นอนว่าคนที่มองทางด้านของแมนยูเนี่ยก็อาจจะมองว่าวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอาจจะบุกมาและแพ้ไม่ขาดอย่างแน่นอนส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่มองทางด้านของลิเวอร์พูลเนี่ยก็มองว่ายังไงวันนี้ทางด้านของลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับก็น่าจะเก็บชัยชนะด้วยสกอร์ที่ขาดได้ซึ่งแน่นอนว่าผมเป็นแฟนแมนยูนะแต่ผมแอบชอบทางด้านของลิเวอร์พูลมากเลยนะครับในวันนี้ซึ่งที่ผมมองทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับก็เพราะว่าถ้ามองในเรื่องของปัจจัยหลายๆอย่างเนี่ยลิเวอร์พูลมันเหนือกว่ามากๆเลยครับในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความได้เปรียบในการเล่นในบ้านในเรื่องของฟอร์มในเรื่องของแท็กติกในเรื่องของคุณภาพตัวผู้เล่นและก็ในเรื่องของกระแสนะครับลิเวอร์พูลน่าจับต้องเอามากๆแถมวันนี้มันเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีนะครับศึกแดงเดือดและเล่นต่อหน้าแฟนๆอีกนะครับแนวโน้มที่ลิเวอร์พูลจะเก็บชัยชนะด้วยสกอร์ที่ขาดได้นั้นก็มีความเป็นไปได้ด้วยนะครับซึ่งในเรื่องของคุณภาพตัวผู้เล่นครับผู้เล่นในแนวรุกวันนี้ทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับก็จะมีทางด้านของหลุยส์ดิอาซนะครับโซบอสไลนะครับโมฮาเหม็ดซาลาห์และก็ทางด้านของดาวินนูนเยสครับส่วนห้องเครื่องสำรองครับก็ดีไม่แพ้กับตัวจริงเลยครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเคอร์ติสโจนนะครับดิโอโกโจตาโคดี้กักโปนะครับเชียซ่านะครับแล้วก็ทางด้านของเอลเลียสเนี่ยนะครับบอกได้คำเดียวว่าห้องเครื่องสำรองก็ดีไม่แพ้เท่ากับตัวจริงอีกครับในวันนี้สำหรับลิเวอร์พูลส่วนทางด้านของแมนยูนะครับวันนี้ก็จะมาในระบบ Wing Back นะครับ 3-4-2-1 นะครับเป็นระบบที่ทางด้านของอมูริมเนี่ยนะครับถนัดอยู่แล้วนะครับใช้มาตั้งแต่คุมสปอร์ติ้งลิสบอนแล้วด้วยนะครับแต่ทว่านะครับนักเตะแมนยูนะครับก็ยังเล่นไม่เข้ากับระบบสักทีนะครับผลงานที่ผ่านมานะครับก็ไม่ดีเท่าที่ควรเลยนะครับซึ่งวันนี้นะครับผู้เล่นในแนวรุกของแมนยูนะครับก็จะมีทางด้านของบรูโน่เฟอร์นันด์นะครับกานาโช และก็หน้าเป้าอย่างทางด้านของฮอยลุนครับซึ่งต้องบอกได้เลยว่าเมื่อเทียบกันแล้วนะครับปัจจัยหลาย ๆ อย่างแล้วที่ผมบอกไปนะครับก็เป็นทางด้านของลิเวอร์พูลนี่แหละนะครับที่น่าจับต้องเอามากกว่าในวันนี้ เพราะฉะนั้นแล้วครับคู่นี้ผมจึงขอแนะนำให้มองไปที่ลิเวอร์พูลได้เลยครับผมมองว่าในวันนี้ลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะเก็บ 3 แต้มด้วยสกอร์ที่ขาดได้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วจัดไปจัดหนักจัดเต็มลิเวอร์พูลครับมาต่อคู่ที่ 2 กันเลยนะครับก็มองไปที่ศึกชิงแชมป์อาเซียน รอบชิงชนะเลิศในนัดที่ 2 กันได้เลยนะครับทีมชาติไทยนะครับพบกับทางด้านของทีมชาติเวียดนามสำหรับคู่นี้ครับนัดแรกที่เจอกันมานะครับก็เป็นทางด้านของทีมชาติเวียดนามนะครับที่เก็บชัยชนะได้ก่อนนะครับ2-1 โดย 2 ประตูนั้นนะครับมาจากผู้เล่นบราซิลนะครับชื่อว่าลาฟาเอลซันนะครับซึ่งได้อยู่กับเวียดนามมา 5 ปีนะครับก็เลยโอนสัญชาติมาเป็นเวียดนามนะครับโดยใช้ชื่อว่าเหงียนซอนซอนนะครับซึ่งต้องบอกได้เลยว่านัดที่แล้วเขาซัดไป 2 ประตูเนี่ยนะครับบอกได้คำเดียวว่าสุดยอดมากนะครับซึ่งตัวนี้มีความไวและความแข็งแกร่งเอามากๆเลยนะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวบั๊กของทีมชาติเวียดนามเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งในนัดแรกเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่าคนไทยเนี่ยร้องเลยนะครับว่านี่มันเวียดนามตรงไหนนี่มันเวียดนามเซินเจิ้นชัดๆส่วนทางด้านของทีมชาติไทยนะครับนัดแรกอาจจะเล่นได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับในนัดนี้ก็อาจจะมีการปรับทัพพอสมควร ซึ่งทางด้านของสุภโชคเนี่ยนะครับในนัดที่แล้วลงเป็นตัวสำรองนะครับพร้อมกับทางด้านของสุพนัทเหมือนตาในนาทีที่ 61 เนี่ยนะครับตั้งแต่เขาลงไปเนี่ยรูปเกมทีมชาติไทยเนี่ยก็ดีขึ้น มีการเข้าทำหลากหลายมากขึ้น มีการครอสบอลนะครับซึ่งในนัดที่แล้วเนี่ยสุพนัทก็สามารถทำแอสซิสต์ได้ด้วยนะครับในนัดนี้ผมมองว่าสุพนัทก็ยังคงเป็นตัว super sub อยู่ แต่ว่าสุภโชคเนี่ยผมมองว่าน่าจะได้ลงเป็นตัวจริงอย่างแน่นอนนะครับซึ่งวันนี้ทีมชาติไทยนะครับอาจจะเปิดกำแพงมาไม่น่าสนใจเท่าที่ควร แต่ว่ากระแสภายในถือว่าเป็นอะไรที่น่าจับต้องเอามากๆเลยครับและวันนี้ได้เล่นในบ้านของตัวเองด้วยนะครับคงไม่ให้ทางด้านของเวียดนามชูถ้วยใน ประเทศไทยอย่างแน่นอนครับผมมองว่าในวันนี้ใส่สุดใส่ไม่ยั้งแน่นอน มีโอกาสที่จะต่อเวลาพิเศษอีกด้วย เพราะฉะนั้นแล้วนะครับดูจากกระแสแล้วเนี่ยผมมองว่าใน 90 นาทีนะครับมีโอกาสครับที่ทีมชาติไทยนะครับจะเฉือนชนะได้อย่างแน่นอน และไปวัดกันในช่วงต่อเวลาพิเศษ หรือไม่แน่ครับอาจจะเซอร์ไพรส์เอาชนะในสกอร์ที่ขาดใน 90 นาทีก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นแล้วจัดหนักจัดเต็มทีมชาติไทยไม่ผิดหวังครับมาต่อคู่ที่ 3 กันเลยนะครับฟูลแลมนะครับพบกับทางด้านของอิปสวิชทาวน์สำหรับคู่นี้ครับไม่ต้องคิดเยอะมองฟูลแลมในกำแพงครึ่งควบ1ช่วงตัวกันได้เลยครับเพราะว่าในเรื่องของฟอร์มนะครับโดดเด่นกว่าอยู่แล้วแถมวันนี้ก็ได้เปรียบในการเล่นในบ้านด้วยนะครับซึ่งการเล่นในบ้านของพวกเขานะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่คาดหวังได้เอามากๆเลยนะครับและกระแสเองวันนี้ทางด้านของฟูลแลมก็เป็นอะไรที่น่าสนใจและน่าจับต้องเอามากๆบวกกับสถิติ head to head ที่เคยเจอกันมานะครับเจอกันทีไรนะครับฟูลแลมก็มักจะทำผลงานออกมาได้ดีกว่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกรอบนะครับยังไงก็มองฟูลแลมยังไงก็อุ่นใจกว่าอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วครับจัดหนักจัดเต็มใส่ไม่ต้องยั้งไม่ต้องคิด เพราะผมวิเคราะห์ให้แล้วที่ฟูลแลมวันนี้จัดไปครับ และนี่นะครับก็คือทัศนะหน้าช่อง 3 คู่นะครับที่หยิบยกมาให้ในวันนี้ใครชอบก็ตามมาแล้วกัน ส่วนใครอยากได้มากกว่านี้นะครับคอลเลคชันนอกเหนือจากหน้าช่องนะครับที่ให้มากกว่าหน้าช่องเนี่ยก็ตามมาเจอกันได้ในครอบครัวเลยครับง่ายๆครับเพียงไปแค่หน้าโปรไฟล์นะครับใต้รูปโปรไฟล์เนี่ยจะเจอกับคำอธิบายอยู่ ลองอ่านดูสักนิดครับแล้วจะเจอประตูสู่ทางเข้าครอบครัว รับรองเลยครับว่าในครอบครัวสดชื่นฟินๆอย่างแน่นอน เมื่อวานนี้นะครับในครอบครัวนะครับกับคอลเลคชันที่ผมวางไปให้นะฮะไม่ว่าจะเป็นตัว V อย่างแมนซิตี้และก็คอลเลคชัน3นะครับก็สดชื่นฟินๆกันไปเลย ใครที่อยู่ในครอบครัวนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วย ส่วนใครที่ยังไม่ได้อยู่ในครอบครัวนะครับก็อย่าลืมนะครับไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลย ยังไงวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ